เมื่อพูดถึงสิ่งมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของโลก เราไม่สามารถทำนายได้อย่างแน่นอน เนื่องจากไม่มีข้อมูลที่สามารถพยากรณ์ได้ว่าเหตุการณ์และสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างไร ในอนาคตอย่างไรก็ตามมีความน่าจะเป็นนอที่จะเกิดการพัฒนาและสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจในอนาคตตัวอย่างสิ่งที่อาจเป็นมหัศจรรย์ได้แก่การเจริญเติบโตทางเทคโนโลยี การพัฒนาในด้านเทคโนโลยีอาจนำพาสิ่งที่มหัศจรรย์ในอนาคต เช่น การพัฒนาด้านปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence ที่มีความสามารถและประโยชน์ที่สูงขึ้น หรือการพัฒนาทางการแพทย์และ ยาที่เปลี่ยนแปลงวิธีการรักษาโรคที่เป็นมาตรฐานในปัจจุบัน การสำรวจอวกาศ การสำรวจอวกาศอาจจะช่วยให้เราได้รับข้อมูลและความเข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับจักรวาลและและสิ่งที่อยู่ในอวกาศ อาจมีการค้นพบดาวเคราะห์ใหม่ การส่งอากาศยานดัดแปลง ให้สามารถพาคนไปสำรวจดาวเคราะห์หรือดาวเคราะห์นอกสุด หรือการค้นพบสิ่งมหัศจรรย์รมชาติในอวกาศอื่นๆ เช่นชีวิตต่างดาว Extraterrestrial Life พลังงานที่สะอาดและยั่งยืน การพัฒนาและใช้พลังงานที่เป็นมหัศจรรย์อาจเป็นอนาคตของโลก เช่น การพัฒนาเทคโนโลยีแสงอาทิตย์ และการนำพลังงานที่สะอาดมาใช้เป็นกลางที่สำคัญ หรือการค้นพบวิธีใหม่ในการจัดเก็บและใช้ พลังงานที่ยั่งยืนอื่นๆ การสร้างสรรค์ในศิลปะและวัฒนธรรม สิ่งมหัศจรรย์ทางศิลปะและวัฒนธรรมสามารถเกิดขึ้นในอนาคต เช่นกัน เช่น การสร้างสรรค์ในด้านภาพยนตร์ วรรณกรรมดนตรีการเคลื่อนไหว และงานศิลปะที่น่าทึ่งเพื่อที่จะรู้สิ่งมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน จำเป็นต้องรอให้เหตุการณ์เกิดขึ้น และมีการพัฒนาในหลากหลายด้านเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์และความมอสำเร็จในอนาคตของเรา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง knownow ด้วยนะ